เลย
สวัสดีครับเอฟ
อืม
ซี ถ้าถ้าจริงนะพี่น้องเนาะถ้ามึงแน่นะบ่ต้องเว้าไปโลด
เออ
จะมาสันทยาหาสแต็กหยัง
สนยายมันหลายเทื่อเหรอแม่เออ
อืม อืมไปก็ไปโลดมึงจะมาพากเฮ็ดหยังเออย่านเขาบ่ฮู้จักนะนะ
เดี๋ยวผม แต่แต่ไม่ออกตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเป็นพยานให้อืมอืมเดี๋ยวผมจะเป็นพยานให้แต่จะไม่เป็นคนไม่เป็นคนฟ้อง
อื ม อืมของคนรัก
สลาด
อืม
สลาดเป็นโค้ดหมอนี่
มัน มันน่ะพี่น้องทำเป็นคอนเทนต์อืมอย่างนั้นอย่างนี้อยู่
อืม อืม
ไม่มีใครเชื่อมันหรอกพี่น้องเอ้ยทุกวันนี้ไม่มีใครเชื่อมันแล้วนะครับพี่น้องตัวนะครับ
อืม บักลาบคาบค่ะ
อืม
คุณปริชาติ
นี่แหละเขาเอิ้นตัวอยู่ตัวกินพี่น้องเอ
เออ้
ยอืม
ทั่วไปวันๆอืม
อืมตัวอยู่ตัวกิน
อันอันความเก่ายังไม่ได้เคลียร์อยู่ ความเก่ายังไม่เคลียร์ความใหม่เอามาอีกแล้วความเก่าว่าสิไปว่าสิไปอุบลบ่หรือว่าสิไปไสนั่นล่ะเออ
อืม อืมจักสิไปใส่กันแน่กับงงกูก็งงกับชีวิตมึงคือกันละวะ
เออ จะไปจะไปเออ มาที่นี่มาความใหม่อีกแล้วอืมจะดำเนินการเลยนะครับเออจะเอาช่วงสงกรานต์นี่แหละครับเพิ่นว่าเออ
อืม อืม สงกรานต์เดี๋ยวผมมอบของขวัญให้นะเพิ่นว่าโอ้โห
<laughs> สงกรานต์เขาบ่หยุดบ่เฮ้ย
อืมจักเหลว
อืม
เจ้าหน้าที่กับเขาหยุดเนี่ยเขาพักผ่อนแน
อื่มมันก็อย่าหาเรื่องให้เขาคักหลายให้เขาได้มีมีมือพักแน่อืม
อืม อืม
แต่ผมผมไม่ค่อยว่างนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีไปกรุงเทพอืมเดี๋ยวก็จะมีไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ่ค่อยว่าง
อืม อืม
แต่หาเรื่องสิไปได้คู่มือค่ะ
อืม
หาเรื่องจะไปได้ทุกวันกูก็งงกับมึง
อืม
ทางทางที่ไม่ใช่เรื่องตัวเองนะเส
อืม
สะเออเสือกจ้า
อยากสอดกับเขากู้เรื่องอยากงานนำเขากู้เทื่อ
เออเอาเอาหลักฐานมาให้ผมเลยนะเอาเอาเอาหลักฐานมาให้ผมเลยนะเออนี่ผมมีสลิปอืมตายแน่มึงตายแน
อืม อืม เห็น่เห็นเขาเว้าเรื่องหยังนะมาเพิ่นโอ้อย่างงานนำรถดอกพี่น้องเอ้ยอย่างมีส่วนร่วมโลด
เออ เอออยากร่วมวงโลดเออคันว่าเขาว่าอีหยังก็ได้เออ
โอ้ อยากไปสลอดนำเขาจังนั้นถือตีนเขาหั่น
มันมีค่าน้ำมันเปียด
อืม
อันที่พูดนะอาจจะเรียกเรียกหาค่าน้ำมันนั่นแหละเออผู้ใดอยากสนับสนุนก็เออผู้ใดอยากสนับสนุนก็โอนสิคะโอนเออ
อืม เออหลังไม้นะฮะเออไม่มีค่าน้ำมันนะฮะอืม
เออหลังไม่นะ ผมผมน่ะ
สไตล์เดียวเบิดสูเนาะ
อืมทำอะไรผมเต็มที่อยู่แล้วนะคะเออ
คือ อืมสูคือสัวแท้มันกระทั่งค่าน้ำมันก็บ่มีเนาะ
อืม จะซื้อมาให้อย่างรถ
ซื้อมาฮะ ซื้อมาหาสแต็กยังรถนะกูถามมึงเนาะเหรอ กูบ่เอารถเติมน้ำท่าน่ะไป
ค่ะคุณนันทพันธ์นะคะ
อืม ปานนั่นเนาะสูเนาะเงินเติมน้ำมันก็จะบ่มีเนาะกูคือทกคือยากเนาะ เป็นตะทกตะยากเลยเนาะสูเนาะ
มีรถบ่มีเงินเติมน้ำมัน
อืม กระจอกขนาดเนาะพี่น้อง
เออ
อืม
อืม ขนาดประมูลภาพในช่อง อืมเมนบอกคุณสายหลุม
อืมประมูลหยังบาดนี้
อืม
บ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ย
คุณคำเที่ยงสวัสดีค่ะ
อืม
หมาชีก็หมาชีก็แจ้งความเนาะอืมแม่นั่นแหละ
อืม เอาเบิด
ผู้ใดอีหยังเอะอะผู้ใดมี
เอาเบิด
มีประเด็นขึ้นมานี่ขอรวมวงทันที
เอออยากงานน้ำเขาพี่น้องก็อยากม่วนอยากงานน้ำเขา
อืมอืม เห็นบออันอันอันช่วงแรกๆอยากอยากเป็นอีหยังก็
โจทย์ร่วม
จนรัวอันอีหยังก็วะ
ทนายร่วมผู้ใด
เอ อ เขาเขาแล้วสิเหลียวเบิง
คือ ว้ายลาบคาบกวนก็จะเขาจะหัวซาเพิ่น้
เออ โอ ยเขาเบิงจาก
บ่เบิ่งบ่เบิ่งบ่เหลียวเบิ่งงอนเจ้าของพี่น้องก็บ่เบิ่งหนังหน้าเจ้าของโอ้ยอืม
บ่เบิงผลงานเจ้าของ โอ้ยกระงึดหลาย เออ
อืมเพิ่งเบิ่งเพิ่นบ่พกกำกานี่พี่น้องเอ้ยฮู้จักหมดเป็นหมดกวน้กูแนว
อืม โอ ย คือคือกันนั่นละเออ มาเนี่ยตอนแรกๆก็โอ้ยคำว่าคำจ่า
อืม
แบนหมด
อืม
เออ ไปเตะพิษตัวจักหน่อยเนี่ยนะสะก็นั่นอีกผู้หนึงเด้อที่ติดอยู่ในใจนี่ล่ะอืม
อืม
อีกผู้หนึง <laughs> ด่ามันไว้หลายเด้
อืม
ค่ะ อืม อืม ไอ้ทรงผมหัวเห็ด
อืมบักกูมื้อนี่คือบ่เอาแน่บ่เว้าอีกบัดขอยุติเพิ่นว่า
อืม อืม เขายุติการด่าแต่ไปด่าผู้อื่นจ้ะ
อืม อืม
สาวด่าซุมสาวด่าซุมเฮาเนาะแต่ไปด่าผู้อื่น
เออเดี๋ยวพี่น้องเขาก็สินั่นให้เจ้าอันฮู้จักอยู่หรอกว่าพฤติกรรมของบักห่านี่มันเป็นจังไดเด้อ
อืม
เออเดี๋ยวค่อยมีเวลาว่างเดี๋ยวก็
บ่ว่างจักเทื่อ
เออเขาก็อยากไปถามเราอย่างฮู้จักดูอาจารย์นะกับพี่น้องเอ้ยอืมอยู่อยู่โรงเรียนอาชิงะนะกะ
อาชิงะ
เออ
โรงเรียนญี่ปุ่นไหมเนาะอาชิงะ
เออโรงเรียนอาชิงะก็จะไปถามนี่ดอกมึงตายโลดโรงเรียนอาชิงะได้พี่น้องเอ้ยเออ
โรงเรียนอาชิงะ
เออ
ลูกค่อยหัว
อืม
เอออาชิงะอาชิงะ
ไป เออไปกับสไตล์เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปข่มขู่คุกคามเขาโธ่เขายัน <laughs> ไปเจอตัวเขาแล้วพี่น้องเอ้ยเพ่นพี่น้องเพิ่นหนีอาลาด
เก่งหลายเนาะ
ย่านนี่แหละพี่น้องมันย่านผมเสตรงนี้แหละนี่
แม่นอยู่บ่
เออย่านที่ตายนั่นน่ะ
อื
อืม
ม
ย่านว่าลาบคาบควันนะพี่น้องอืมเขาไปเสียเงินจะได้หน่อยบ่พี่น้องเอ้ยเพ่ดิพี่น้องลาบคาบดิอืม ไปเสียเงินให้เขาอีกตัวบาทนี้
ถูกกระฟ้องกลับดีมานี่
เออเขาฟ้องกลับเพิ่นแล้วอีโพยบาทนี้
<laughs>
ไผเล่นเลยพี่น้องสไตล์เดียวเป๊ะ
อืม
เออหนีก้อนหมู่พี่น้องเอ้ย เออ
เราได้ไปสดใสว่าสันหัวโตอืม
โอ้ ย ผมบอกคุณแล้วทำอย่างนั้นอย่างนี้นะก็ตามสไตล์เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
โทษทุกความคือเก่าเลย
โอ้ยโทษคือเก่าพี่น้องเอ้ยอืม
<laughs> เออ
เงินเบิก
บ่เคยโทษเจ้าของดอก
โอ้ยมันจะได้เงินเนาะจักผิดจักถูกเอาเมิดเด้อหมอนี่ อืมบ่ได้หัวซาไปได้ มันก็หิวอยู่พี่น้อง
เจ้าคุณ ดันดันดันยอดไลค์นะจ้าบ่เอาหลายเด้อมื้อนี้เอาพันหนึ่งก็พอ
อืม
<laughs> ง่วงนอน
อืม
โอ้ยอืม
อืมทุกวันนี้ก็เรื่องก็วุ่นวายสายยักษ์เนาะพี่น้องเนาะจักไทยเดียวตีไทยเดียวพี่น้องนะครับไทยบ่จักไทยแล้วคู่มือนี่ครับ
อืม วุ่นวายได้เรื่องซุมื้อนี้อั่น
<laughs>
เตะกันยังผิดคนเนาะ
อืมไทยบ่จักไทยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ด้วยความเมา
เออเตะหาเตะหาหมดละพี่น้องเอ้ย
หนึ่งพันสิได้บ่ว่าซั่น
จังว่า
จังหวะ
อืมจะเพิ่นกด
สิได้อยู่บ่
จะเพิ่นกดให้ก็สิได้อยู่ละมาเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เขานอนหมดเลยมั้ง
อืม อืม
ไล่ดึก นะ
นอนมันก็ไป เขาสลองเดียวอยู่ละมาเนาะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมจัดการเลยนะฮะอืม
อืม
พรุ่งนี้ผมจะดำเนินการเลยนะครับ อืม โอ้ยฟังนี่คือคือขนาดเด้
<laughs>
<laughs> คือคือ <laughs> แต่เฮาอะสิ้นแล้ว
โอ้ เออเดี๋ยวผมจัดการปานเพิ่นสิไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่พี่น้องเอ้ยเออ
อืม เออ ต้องขอเวลาอันอาทิตย์หน้านะครับผมจะไป
บ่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 ข่อยบ่ได้นั่นเลยพี่น้องข่อยบ่ได้ตื่นเต้นเลยกับมันเลยเดี๋ยวนี้
จนปีไม่จนจักเดือนแล้ววะ
เออ ก็บ่ได้ตื่นเต้นเลยเออ ผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยพี่น้องกับมันน่ะ
<laughs> มา เออ มาอีกรอบนึงอุ้ยหลายรอบมากๆเลยผิด
อืม อืม